สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับก็วันนี้เราอยู่กับตัวของแบรนด์Orico นะครับซึ่งวันนี้จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับที่เป็นแบบ USB-C Hub นะครับซึ่งผมใช้ตัว Mac Air อยู่นะครับก็พอร์ตที่ให้มามันก็ไม่ได้ครบอะไรนะครับซึ่งในตัวเครื่องมันก็มีแค่ USB-C นะครับเราก็เลยต้องหาตัว Hub มาเพิ่มเติมนะครับก็วันนี้เรามี 3 ตัวมาให้นะครับ ก็ตัวแรกนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับเป็น Type C USB 3.0 Hub นะครับก็จะเป็นตัวที่สำหรับเพิ่มตัว USB Type A เพิ่มมาให้นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวไหนที่แบบไม่ได้มี USB A แถมมาให้นะครับก็ต้องใช้ Hub เพิ่มเพื่อความสะดวกในการต่อพวก USB external นะครับแล้วตัวที่2นะครับเป็น USB C 6 in 1 นะครับเป็น Multi Function นะฮะจะเป็นการแปลงมี USB 3.0 มาให้ 2 ตัวนะครับแล้วก็จะมีตัว USB C ที่เป็นแบบ PD นะครับแล้วก็จะเป็นHDMI นะครับแล้วก็ตัวใส่ SD card แล้วก็ micro SD card นะครับอันนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นแบบ 11 in 1 นะครับเป็น Multi Function นะฮะก็อันนี้จะมีค่อนข้างครบนะครับก็จะมีเป็นแบบ USB Type A ทั้งหมด 4 ช่องนะฮะแล้วก็จะเป็นมีช่องใส่ตัว SD card แล้วก็ micro SD card ตัว VGA HDMI นะครับแล้วก็ตัวพอร์ต RJ45 นะครับไว้ต่อกับสายแลนแล้วก็จะมีตัวType C อันนี้จะเป็น PD นะครับอันนี้จะค่อนข้างครบนะครับในตัวเดียวเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนดีกว่านะครับว่าการใช้งานมันเป็นยังไงนะครับทดสอบกับตัวแรกก่อนดีกว่านะครับที่เป็น USB-C นะครับที่เป็นตัว USB 3.0 นะครับ Hub นะฮะก็ เปิดกล่องมามันก็จะเป็นอย่างนี้นี่จะมีตัวนี้มาให้ครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับที่เห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็น USB ที่เป็น Type A 3 ตัวอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งรูอยู่ตรงนี้ ปึ๊บเราเสียบพอเราเสียบเสร็จปุ๊บจะมีไฟขึ้นนะครับจะมีไฟสถานะขึ้นตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาเสียบเมาส์ดูนะครับ แล้วก็ เสียบ external ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเสียบ USB เพิ่มด้วยดีกว่า เสียบให้มันทดลองครบทุกช่องเลยนะครับเดี๋ยวลองดู ขึ้นหมดนะครับในหน้าจอในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เมาส์ใช้งานได้นะฮะ USB external ใช้ได้นะครับแล้วก็จะเป็นตัว แฟลชไดรฟ์2ตัวนะครับก็ขึ้นหมดนะครับใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็อันนี้ก็เป็นแค่ตัวเพิ่มช่องเสียบ USB Type A เข้ามาเฉยๆนะครับรู้สึกเวลาเสียบก็แข็งแรงนะครับไม่หลุดง่ายไม่โยกเยกด้วยนะครับก็สำหรับตัวแรกนะครับก็รู้สึกโอเคนะครับวัสดุก็เป็นพลาสติกนะน่าจะเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมอลลอยนะฮะเรามาดูตัวที่2นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานต่อเป็นUSB ที่เป็น6 in 1 นะครับก็รูปร่างมันก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับมันจะมีบอกครับว่าเป็น USB-C ที่เป็น PD นะครับแล้วก็ USB 3.0 2 ตัว HDMI 1 ช่องนะครับแล้วก็ตัวใส่ SD card แล้วก็ micro SD card นะครับนี่ประมาณนี้ครับสายก็ยาวประมาณนี้นะครับเรามาลองกันเลย อันนี้จะไม่มีไฟสถานะบอกนะครับ เดี๋ยวลองเสียบเมาส์ก่อนเลยดีกว่า แล้วก็เราจะเสียบตัว external นะฮะร้อยนะครับ ตัว external ขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมาเสียบตัวที่เป็น HDMI ดูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขึ้นนะฮะนี่ ขึ้นสู่หน้าจอนี้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวที่เป็น USB PD ด้วยนะครับ ก็เอาไว้ในการต่อสายชาร์จเพิ่มนะครับ นี่ครับเราก็จะเสียบเข้าไปตรงนี้เลยปึ๊บจะเห็นว่ามันขึ้นสถานะชาร์จนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ใครที่มีตัว SD card แล้วก็ micro SD card ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะครบนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ตัว USB 3.0 ที่เป็น Type A เยอะนะครับ เพราะอันนี้จะมีมาให้แค่ 2 ช่องเท่านั้นนะฮะ จากที่จับดูนะครับการต่ออะไรมันก็แข็งแรงนะครับ ไม่ได้หลุดง่ายนะฮะแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะฮะที่เป็น USB-C นะครับ เป็นแบบ 11 in 1 นะครับ เป็น multi function อันนี้ผมว่ามันค่อนข้างให้มาครบเลยทีเดียวนะครับมันจะมี USB-C ทั้งหมด 3 ช่องนะฮะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลย อันนี้ตัวค่อนข้างใหญ่นะฮะแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ น้ำหนักไม่หนักมากอันนี้จะมีเป็น VGA มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตตัว RJ45 นะครับ อันนี้จะเป็นตัว USB Type C ที่เป็น PD ครับ ใช้สำหรับชาร์จนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้ก็จะไม่มีไฟสถานะนะครับ แต่จะเห็นได้จากข้างๆตรงนี้นะครับ ตัวช่องของตัวที่เป็น Type C PD นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบกัน ปึ๊บคือสถานะชาร์จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะลองเสียบตัวHDMI ดูนะครับ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะมาลองตัวเมาส์ก็เสียบ external ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว external นะครับ เดี๋ยวเราจะลองตัวนี้ด้วยดีกว่านะครับที่เป็นตัว สายแลนนะครับที่เป็น RJ45 นะครับ เสียบปุ๊บแล้วผมปั๊บปิดตัว Wi-Fi ออกนะฮะ นี่นะครับมันก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้นะอันนี้ผมปิดตัว Wi-Fi ไปแล้วนะครับ มันก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ด้วยการต่อสายแลนนะฮะตัวนี้มันค่อนข้างครบนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งหมด 11 ช่องจะเป็น Type C ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ จากรูปเลยนี่ตัว USB 3.0 ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ แล้วก็ VGA HDMI แล้วก็สายแลนนะครับ USB-C ที่เป็นแบบ PD นะครับ แล้วก็ตัวใส่ micro SD card แล้วก็ตัว SD card นะครับ ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ ในตัวเดียวนะครับ พกพาตัวนี้กับโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะฮะ ก็ต่อไปนะครับ เราจะมาลองกับตัวแท็บเล็ตกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ กับตัว USB C Hub นะครับ 11 in 1 นะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองเลยนะครับ แล้วเราจะลองเสียบแฟลชไดรฟ์ดูนะครับ ไปที่เก็บข้อมูลนะครับมันก็จะขึ้นว่าเป็นไดรฟ์ USB ของ Kingston นะครับเดี๋ยวเราลองเสียบตัวนี้กันบ้างนะครับของ SanDisk นะฮะมันขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นไดรฟ์ USB ของ SanDisk นะฮะ ก็สามารถใช้งานได้กับตัวแท็บเล็ตเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองต่อตัวสายแลนเข้าตัวแท็บเล็ตกันบ้างนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดตัว Wi-Fi นะครับ อันนี้ผมปิดอยู่นะครับ อันนี้ผมเสียบตัวสายแลนเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองการใช้อินเทอร์เน็ตดูนะครับว่าใช้ได้ไหม นี่นะครับสามารถใช้งานได้นะครับกับพอร์ต USB C Hub นะครับ ก็สามารถต่อแท็บเล็ตได้ต่อโน้ตบุ๊กได้นะครับ อันนี้ก็พกตัวเดียวสามารถใช้ได้ค่อนข้างครบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองต่อ HDMI ขึ้นจอดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ขึ้นจอแล้วนะครับสำหรับแท็บเล็ตขึ้นตัวหน้าจอนะครับ เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ก็สุดท้ายนะครับ เรามาดูราคากันบ้างดีกว่านะครับ ว่าแต่ละตัวมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับเป็น Type C นะครับแล้วก็เป็น Hub USB 3.0 ที่เป็น Type A นะครับ ทั้งหมด 4 ช่องตัวนี้ราคาอยู่ที่ 690 บาทนะครับนะราคาไม่ได้แรงเท่าไหร่เลยนะครับ สามารถใช้งานได้แล้วก็หาซื้อกันได้นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Type C ที่เป็น 6 in 1 นะครับ จะมีตัว USB 3.0 2 ตัวนะครับ HDMI 1 นะครับ แล้วก็จะเป็นครับแล้วก็ตัว SD card แล้วก็ Micro SD card นะครับ แล้วก็จะมี Type C อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น 6 in 1 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,490 บาทนะครับ ก็ตัวสุดท้ายนะครับค่อนข้างครบเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มีทั้งหมด 11 ช่องใน 1 ตัวนะครับ ก็อันนี้จะมีเป็น USB 3.0 ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ แล้วก็มีตัว VGA HDMI ตัว RJ45 นะครับ แล้วก็ Type C ที่เป็นแบบ PD นะครับ แล้วก็เป็น Type C Input แล้วก็มีช่อง SD card แล้วก็ Micro SD card นะครับ อันนี้ยังมีช่องตัว Audio มาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ตัวที่ค่อนข้างครบเลยนะครับ บอกเลยว่านับเป็นฟังก์ชันในการเชื่อมต่อที่แบบค่อนข้างครบ และนอกจากนั้นนะครับทั้ง 3 ตัวนี้ครับยังรองรับระบบปฏิบัติการที่เป็นแบบไม่ว่าจะเป็น Mac Windows หรือว่า Linux นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้าน IT ชั้นนำทุกสาขานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับการรีวิวของตัว Orico นะครับก็เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance.